สวัสดีค่ะ ทำไมต้องกินเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตอนนี้ มาฟังกันนะคะ มะม่วงหิมพานต์นี้นะคะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Anacardium occidentale L นะคะ จัดอยู่ในวงเดียวกันกับมะม่วงนะคะ ผลมะม่วงหิมพานต์นี้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆชมพู่ หรือลูกแพรนะคะ เนื้อผลฉ่ำน้ำและจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ผลอ่อนจะเป็นสีเขียว เมื่อแก่ไปอีกสักหน่อยนะคะ จะเป็นสีเหลืองอมชมพู แล้วเมื่อสุกแล้วก็จะมีสีแดงหรือสีส้มแดงนะคะ มาดูสรรพคุณเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ ข้อหนึ่ง ช่วยให้เด็กทารกอายุเกินหกขวบนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรงเจริญเติบโตได้เร็ว ข้อสอง บำรุงเส้นผมและผิวหนังได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าอยู่ในนั้นจะมีธาตุทองแดงเยอะค่ะ ข้อสาม ลดเสี่ยงโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้ดีนะคะ ข้อสี่ ป้องกันโรคหัวใจและลดเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยนะคะ ข้อห้า เมื่อรับประทานเป็นประจำนะคะ จะช่วยลดเสี่ยงการเป็น การเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมได้นะคะ ข้อหก ลดน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ ข้อเจ็ด ป้องกันโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้นะคะ และป้องกันโรคเกี่ยวกับทรวงอกได้ ข้อแปด บำรุงเหงือกและสุขภาพฟันให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะ ข้อเก้า ลดความดันโลหิต ข้อสิบ ป้องกันโรคไขมันในตับ ข้อสิบเอ็ด เปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นพลังงาน ป้องกันอาการหมดแรงได้เป็นอย่างดีนะคะ ข้อสิบสอง ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดจากโรคประสาทพิการ และโรคปวดตามข้อได้นะคะ สิบสาม ลดไข้และแก้ปวดตามไรฟัน ข้อสิบสี่ ช่วยบรรเทาอาการไอเจ็บคอได้นะคะ ข้อสิบห้า แก้อาการอาเจียน และสามารถรักษาแผลในช่องปากของเราได้นะคะ สรรพคุณของเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้นะคะ ยังสามารถใช้เป็นพิษต้านเชื้อจุลินทรีย์ได้ด้วยนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ยังมีสรรพคุณอีกมากมายหลายอย่างมากเลยนะคะ มาดูประโยชน์ของเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ ข้อหนึ่ง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ข้อสอง เพิ่มพลังงานให้กับร่างกายได้ ข้อสาม รักษารูปร่างให้สมส่วนนะคะ เพราะว่ามีเส้นใยอาหารที่สูงมาก ข้อสี่ ถ้ารับประทานอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำนะคะ จะช่วยให้อิ่มนาน และทานอาหารได้น้อยลงนะคะ ข้อห้า ผู้ป่วยโรคเกาต์สามารถทานได้นะคะ เพราะว่ามีสารพิวรีนน้อย ข้อหก ผลสุกของมะม่วงหิมพานต์นี่นะคะ สามารถเอาไปทำไวน์ได้ หรือทำน้ำส้มสายชูได้ด้วยนะคะ หรือทำเป็นเครื่องดื่มชนิดอื่นๆได้นะคะ ข้อเจ็ด เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่นะคะ นำไปประกอบอาหารหรือทานเป็นของว่าง และยอดอ่อนก็ยังสามารถนำไปทานเป็นผักสดกับน้ำพริกได้ด้วยนะคะ ข้อแปด ใบแก่ของมะม่วงหิมพานต์นี่นะคะ สามารถนำไปสีฟันได้ด้วยนะคะ ข้อเก้า ยางจากเปลือกเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นี่นะคะ ควานช้างในประเทศอินเดีย เขานำไปใช้คุมช้างให้เชื่องได้นะคะ ข้อสิบ ยางจากลำต้นของมะม่วงหิมพานต์นี่นะคะ เขาสามารถที่จะเอาไปทากันปลวกของบ้านได้นะคะ มะม่วงหิมพานต์นี้นะคะ ยังมีประโยชน์อีกมากมาย และมีกลิ่นที่แตกต่างกันมากๆถึง ยี่สิบ กลิ่น จึงสามารถนำมาสกัดเป็นหัวน้ำหอมได้ด้วยนะคะ มาดูคุณค่าทางโภชนาการของมะม่วงหิมพานต์นะคะ หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบสาม กิโลแคลอรี่เลยทีเดียวนะคะ มีคาร์โบไฮเดรต แป้ง น้ำตาล เส้นใย ไขมัน กรดไขมันอิ่มตัว กรดไขมันไม่อิ่มตัว โปรตีน น้ำ วิตามิน บี หนึ่ง สอง สาม ห้า หก และ เก้า นะคะ วิตามินซี วิตามินอี แคลเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สังกะสี ทองแดง ซิลิเนียม เป็นต้นนะคะ คำแนะนำในการรับประทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ข้อหนึ่ง ห้ามรับประทานเกิน ยี่สิบ เม็ดต่อครั้งนะคะ เพราะว่าในเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยจะมีน้ำมันมาก แล้วก็มีพลังงานที่สูงนะคะ ข้อสอง เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้นะคะ จะมีสารอะฟลาท็อกซิน ควรบริโภคเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่สะอาดและมีภาชนะหรือ บรรจุภัณฑ์ที่ปิดมิดชิดนะคะ ควรจะเช็ควันผลิตวันหมดอายุ อย.ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ข้อสาม สำหรับผู้ที่แพ้ถั่วไม่ควรทานเด็ดขาดเลยนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก เมดไทย ดอท คอม ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ